อีชนกมึงอย่าบังวิดีโอโทรศัพท์ฉัน
เนติต้อง
อีชนก
เนติต้องแก้วด้วยนะ
หลบเลย
นี่แก้ว
แก้วเนี่ยติบอกนี้แก้ว
แก้ว
ไว้
ไป
ไว้ทั้งปี
มาแก้วแก้วด้วยแก้ว
อย่างนี้ด้วยชนนี้
มันไม่ใช่วันเกิดเธอนะเธอไม่ต้องตื่นเต้นเอ็มเทียนอยู่ไหน
เอ้ ย
เฮ้ย
เอาอยู่เบอร์
เออ
เขาบอกว่าเขาแถมเทียนนะเออ
สตรอเบอรี่ เย้
เสียบครบอัน ยื่นไซส์แล้วมันนี้มันสิบกีดทำผีเด้อ
โอเคครับ
เอาถ่ายหน้ามัน
เอากี่อัน
หก อย่ามายืนตรงนี้มารอตรงนี้
มาเอาเลยอ่า
Come on come on to the radio.
ตาย นี่เนาะบ้างมึงนี่เนาะ
เปิดหรือปิด
เอาบะตองบะตองบะตอง จำนี่แหละ สอง
มีซื้ออยู่จิ
บอบอมี่บอมี่
เออ
สาม
เออเออ
Happy birthday to
เอ
you.
อ
ไปลุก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 เอายายไปกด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 โทรศัพท์ให้หน่อย
มันดับไปแล้ว
ฮะ
มันดับไปแล้ว
กินเลยได้ไหม
เดี๋ยวสิครับลูก
เฮ้ยยัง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 
ใจเย็นๆครับลูก
ยัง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 เอ้าว่าจะเปิดเพลงให้ครับ ดับแล้ว
เอายังโอ้ยหน้าตายมึงนี่โดนแท้
ที่นี่แหละมันที่บินได้
ไอ้ลงเอามาจับเพลง
กับตัน
มา
กับตันผมว่า
ใครใครวิดีโอ
น่าจะเอาออกเนี่ย
เอออันนี้เรา
น่าจะเอาออก
ใครเป่าใครเป่า
เอา
เอามา
ใครเป่า
Happy birthday to you.
เอาก่อน
Happy birthday
Happy birthday
to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
เอาเป่า
เอาเป่า
เอาเล
เป่า
ย
เป่าแรงๆลูกแรงๆเออไฟหน่อย
เออ
ไฟหน่อยยายเอี่ยม
เปิดไฟ
โอ้ ไปใครจะกินเค้ก
อ้าวใครจะมาไม่จุด
ไม่เห็นหน้าเลย
สตรอเบอรี่เดี๋ยวให้
ไม่เห็นอะไรเลย
ให้ยายเอี่ยมจัดการให้ให้ยายเอี่ยมจัดการให้
เอา
อ่าดึงเลยดึงเลย
สตรอเบอรี่
อ่ะสตรอเบอรี่อ่ะน้องหยิบน้องหยิบน้องหยิบ
เอามาใส่มาใส่รหัสก่อนมาใส่รหัสก่อน
น้องหยิบสตรอเบอรี่
ไปชักไปชัก
มาใส่รหัสก่อนกัปตัน
โอเค
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์
เก้า
แซ่บบ่
เก้า
หนึ่ง
แซ่บบ่
หนึ่ง
ศูนย์
ไหน
มันแซ่บบ่
หนึ่งหนึ่ง
ทางนี้นะครับ เออเป็นไงครับ อวยพรเจ้าเจ้าภาพนิดนึงครับ
หวาน
อวยพรไม่ได้ให้มาบอกว่าหวานไม่หวาน
ยายเอี้ยมเอาจานมาใส่ให้หลานๆที่เหลือแค่เก็บไว้
เจ็บมากเลยอ่ะเจ็บฟันมากเลยอ่ะ มันเจ็บเนี่ยกินมันเจ็บเนี่ย
มามากินน้ำกันกันไหนได้ค่ะกินไล่หรอกบอมันคนละอันมันเด็ก
หวาน
แล้วแล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับ
แม่ ไม่มีจานไอ้นั่นเหรอ
อ่าเดี๋ยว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 ครับ
อร่อย
พี่พี่กัปตันครับ วันนี้วันเกิดพี่กัปตันนะครับผมพี่พี่กัปตัน
ยายเอี้ยม
รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ไหนเออเอาวิดีโอกูไม่ได้กดเอา
ตื่นเต้นจะเปรี้ยว
เวนจ้า
ไม่มันมีอยู่มันมีในนั้นอยู่
อ่าเนติบอกว่าสตรอเบอรี่หายไปหมดแล้วท่าทางมันต้องมีชิ้นต่อไปครับผม
ไม่เอาแล้วครับ
มิติใหม่แห่งการกินเค้ก
ไม่ใช่เค้ก
ข้างอ่ะ
แซ่บ
นัววันนี้เขาจะเปิดเพลงเหรอ
A B C D.
เอาเข้าสู่โหมดเด็กน้อย
C D
In the morning, brush your teeth.
อ่ะหายจด
In the morning, brush your teeth. E F G
อร่อยไหมครับ
H.
โอ้โหเอาทิชชู่ไหมลูก
Be late.
เอา
เจ็ดเดือนแล้วมันพ่อยังไม่เลิกงานเหรอพี่พุทธพ่อเลิกงานกี่โมง
เลิกแล้วครับ
อ้าวแล้วพ่ออยู่ไหน
เดี๋ยวไปรับครับ
อ๋อ แล้วก็ไปการเลยเหรอ
วันนี้เรามี
มันจริงจังยังไง
สวยอย่างนี้นะแต่ว่าข้างในของเยอะมาก
แจ๋ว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 สองมือแจ๋ว
เฮ้ยไม่เรียกไหมเฮ้ยเอาเอาชอบ